สวัสดีครับ นี่เราก็จะมาแนะนำวิธีการเล่น ทีมไฟท์นะครับ ที่ Dingdong เราให้เล่นฟรีนะครับผม นี่ ขั้นตอนแรกเลยเรากด E ก่อน Create Room เราก็เลือกเลยว่าเราจะเล่นด้วยจำนวนคนเท่าไหร่ ตอนนี้เราเลือกไปที่ ห้าสิบห้าต่อห้านะครับ เราตั้งตั้งชื่อห้องแบบนี้แล้วเราก็สร้างห้อง ปึ๊บ โอเค เราก็จะเรียกคนนะครับ อ่ะทีนี้เราก็จะมา อยู่ในห้องนี้เป็นล็อบบี้สำหรับอ่า รอทีมไฟท์นะครับ นี่ครับสังเกตว่าพอเราสร้างห้องใช่ไหมครับ Twitter มันก็จะสร้างประกาศของมันเองว่าผู้เล่น ไอ ดี สิบสี่ สร้างห้องชื่อห้องผู้เล่น ห้า วี เอส ห้า นะครับ
ทำไมจุดตรงนี้แม่งห่างกันจังวะเอาใกล้ๆไม่ได้เหรอวะเนี่ย <laughs> โคตรห่างเลย
เออ
ไม่ไม่ปล่อยให้มันวิ่งไงเซตไป
เดี๋ยวนะ
อันนี้มันเซตมาจากไอ้แซตีไงนี่ไม่ได้เปลี่ยนเลย
เราเดี๋ยวเราเปลี่ยนได้ปะ ผมว่ารู้สึกแม่งโคตรไกลเลย
ลุงผมไปได้ไปได้
ไม่ถ้ามันสามสิบคนไง หัวไหมสามสิบคนอ่ะ
อืม
เพราะว่ามันเซตไว้มีสามสิบสามสิบแล้วไง ไม่เป็นไรช่างมันเลยมันวิ่งกันแค่นี้เอง
ฮะ ชนสองทีลงเลยเหรอ
อ๋อจึงเอง ขึ้นรถสีแดงไม่ได้นะ ขึ้นรถแล้วมันจบเลยมั้ง
ลงเลยครับลงเลยครับเอาอะ
ลงมาเลยลงมาเลยลงมาเลยสามตัว
อ้าวอย่างนี้
สวยสวยสวย ป๋ากักศพครับป๋ากักศพ
อ๋อไอ้เหี้ยตัวมันลอย
เฮ้ยเอามีดเล่นดิ
ได้พี่
นาน
เฮ้ยเด้งดิเด้งเด้งหน่อย
เซลุงอีโมสวย บอกแล้วมีผมวินร้อย
เฮ้ย
เอ้ยเราต้องเนียนเข้าวอกันหน่อยไหม จะได้แบบ
ลุงครับข้าวจะหมดอ่ะ
ไอ้นี่
เออว่ะไม่มีบอ
ไม่มีสวัสดิการแจกข้าวแล้วเดี๋ยวนี้
อย่าลืมเก็บยาเว้ย
เอดีอยู่ไหนอ่ะ
อุ้ยชอบไอเด็กคลิปหายเลยว่ะ
เอดีอยู่ไหน
รถแม่งสวยนี่นะ
นี่ไงผมที่ผมเอาลงเพราะว่าจะให้มันซื้อไง อยากได้ก็ต้องซื้อ
ไอตื่ดึงตื่ดึงใหญ่เลยวะดิ
เนี่ยลุงผมมีปืนได้กระบอกหนึ่ง
เหมาแม่งโอ้ยไอ้เหี้ยกูไปไหนเนี่ย
เอ้ยไม่ลงเหรอ ลงเลย เอ้ยเอ้ยพี่ลงแล้วไอ้น้อง
ลุงกักศพได้นะเมื่อกี้ผมก็กัก
เล่นด้วยกันเล่นด้วยกันเล่นด้วยกันเลย
ระวังเนินเนินเนินระวังเนินเนินเนิน
แทงบอลชุดแทงบอลชุดแทงบอลชุด เฮ้ยขอบุญหน่อยขอบุญข้างหลังหน่อย
ครับ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
แดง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 หน่อยแดงแดงหน่อยมันชุบไม่ได้แดงแดงหน่อย แดงหน่อยแดงหน่อยมันชุบไม่ได้
อุ้ยกูโดนแล้วกูโดนแล้ว
ชุบไม่ได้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 
เด้งเรื่อยๆเลยใครรู้ตัวว่าตายเด้งเรื่อยๆเลยใครรู้ตัวว่าตายเด้งเรื่อยๆเลย
อย่าแย่ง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 ค่อยเล่นยืนให้หน่อยยืนยืนให้หน่อย
ทีบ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 สวยครับ
อ้าวสวยครับท่านี้
ตาย ลูกสวยมากเฮ้ยขอโทษครับเสียงดังไปหน่อย หมดยังอ่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
บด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 เออ
เฮ้ยใครตีพี่วะ
หมดหมดหมด
เราเกิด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 
สวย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 ้สวย
ไอ
ยินดีด้วยค่ะ ฮันเตอร์เป็นฝ่ายชนะค่ะ
เอ้าบักอีกแล้วนี่อ๋อไม่บักเว้ย
ไม่บักไม่บัก
เอ้ยเราไหวเราไหวเราไหว ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ลืมเก็บกล่อง <laughs> เกาะไม่มี อ๋ออีเวนต์
เปิดเลยลูกพี่ไม้เปิดเลยลูกพี่
ไม้เก็บเกาะอยู่เดี๋ยวกำลังไป
ไม้วิ่งขวาไม้วิ่งขวาไม้วิ่ง
ไม้เปิดเลยลูกพี่เปิดเลยลูกพี่
กำลังไปกำลังไป
ขวาขวาขวามันเป็นเนิน โอ้ยโอ้โห
เหี้ย
เหี้ย
แม่งแทงได้ไงวะแทงบลูทูธเหรอวะเนี่ย
แทรกหน่อยไม้แทรกหน่อยไม้แทรกหน่อยไม้แทรกไม้แทรกหน่อย
ทุบไปพันไม่ได้
ไปเลยมาเทสให้
อืมไอ้เหี้ยก่อขึ้นไม่ทัน
โอ้ยโอ้โหเฮ้ยเอ้ยโดนขี้หลัง
เกาะขึ้นไม่ทัน
โอ้เหลือคนเดียวไม่รอดแล้ว
ขออนุญาตมี
โดนมีดลุมเบิร์ดก็ไม่รอดแล้ว
ขอโทษไม่ได้ตั้งใจ
เฮ้ยชุบชุบชุบเออชุบเลยชุบเลยเออสวย เกิดมาชุบต่อเกิดมาชุบต่อ
เออ
เอ้ยมันมันอุ้มพี่มาแล้วเอ้ย
เด้งหน่อย
เด้งอยู่เด้งอยู่ ใครรถหายอ๋อ
ระวังนะ เกิด
สวยพี่
เออไอ้เหี้ยเกาะไม่ขึ้น
อุ้ยนิดเดียว
เหี้ย อุ้มอุ้มศพมารวมแล้วอุ้มศพมารวม
หมูนิดเดียว
นี่นี่แหละเล่นแบบนี้ต้องเอาอาวุธตัวเอง
อุ้ย
เป็นการซ้อมการเล่นไฟเลย
อุ้ยแม่งโดนตัวบั๊กเมื่อกี้อ่ะ หลบไม่ได้เลยอะไรไม่ได้เลย อุ้ยโดนกักศพ <laughs> โดนกักศพ
โอ้โห นี่ก็อย่างขัดว่ะ
สวยพี่สวยสวยพี่สวย
มามามากักตายแล้ว
บูทแรงบูทแรงอีโมมไป
<laughs> จุบพี่
เฮ้ยอีโมไม่ติด
เอาอีโมมติด
อีโมไม่ติดเหรอ
ไม่มันเซมันเซท่านี่ไง
อ้าวโอ้โหเฮ้ยเอ้ยเฮ้ยทำไมกด ไม่ติดล่ะ
มันเซท่าเดินเฉียงอ่ะมันมันจะมีมุมที่อีโมไม่ได้
ทำไม ทำไมกด แย่งศพไม่ได้วะ
วิ่งตามไม่ถึงหรือเปล่า
ยัดไปยัดไปยัดไป
ผมเห็นพี่อยู่ไกล
ไม่เมนูไม่ขึ้นน่ะทำไมทำไมทำไมมาโคกดไม่ติดวะ
โอ้ยตะมุดแป๊บนึง
<laughs> ลืมตั้งหรือเปล่า
ตั้งแล้วนะ
โอ้ย
ลองกด V เอฟ เก้า ก็ได้
<laughs> โอ้โหเยี่ยมมีดสี่ตัว
สองทีตาย เลือดเด้ง
เฮ้ยมันเอาพี่มาหลังกำแพงแล้วเว้ย
ตายตาย
เออ
<laughs>
<laughs>